เป็นไงบ้าง ฮ้อนนะครับ อากาศโอ้
ฮอนอีหลี
โอ้ย <laughs> นี่ครับ
ดูนะครับท่านบุคคลนะครับ แซ่บครับแซ่บครับ อร่อยครับ มื้อนี้ต้องกินกันอย่างนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมท็อปคมผจญภัยครับวันนี้พอกันอีกแล้วครับ กับทริปลาดตระเวนลาดตระเวน
magazine อยู่ไหนอ่ะ
ครับผม หนึ่งคืนสองวันให้เก้า
เฮ้ย
ครับ
เออหนึ่งคืนสองวัน
<laughs> ครับจากไหนกับเบิ่งกันยาวๆครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ครับ ช่วงนี้ก็เป็นลาดตระเวนเชิงแนวเขตอยู่นะครับ ตรวจแนวเขตอุทยาน ครับให้มันได้ตักผักเมื่อยให้เราเนาะเหงื่อแตกแล้ว ผักเขามีแห้งยังไหวกันครับ เบิ่งกันยาวๆครับมื้อนี้ คือเก่าเดิมๆซ้ำๆครับ ครับหลังจากซ้อมมีแห้งอย่างน้อยออกเดินทางต่อครับพี่น้อง แนวเขตโอ้ย นี่มีแต่ผู้งอมๆคลิปอาจสิบ่ได้ลงต่อกันนะครับ กับคลิปก่อนเพราะว่า อันนี้คือบ่ได้พักเลยนะครับเมื่อวานนี่ลงไปเอาเสบียงใส่เข้ามาเมื่อวานเนาะ แต่ว่าคลิปอาจสิบ่ต่อเนื่องปานใดเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาตัดเทื่อครับ นั่นแหละ เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับขึ้นมาแบบบ่ได้พักลงไปเอาเสบียงมาขึ้นมาใหม่อีกครับ ครับพี่น้องเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งเบื่อเด้ออย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับคลิปอาจสิบ่มีหยังมากมายครับพาชมธรรมชาติจังซี่ล่ะครับ พายางลาดตระเวนนำกันครับ ครับ พักแก่ข้าวกันครับบัดที่นี้ เมียแหกแล้วนั่งพักกันครับ นี่ครับ ถ้ามีแห้งจักข้าวก่อน
เออเก็บเก็บเมาไงก็เมา
ครับบัดนี้เขาก็พักเที่ยงกันแล้วนะครับนี่แหละหากับข้าวกินกัน ครับบรรยากาศ เก่าเดิมๆครับ
เก่า เก่าบรรยากาศเก่าเดิม
ครับบรรยากาศมวนๆครับนี่ครับ กาดปลาลามา มากินข้าวน้ำกันครับ ผมนั่งกินเฮา ครับหลังจากที่กินข้าวซ้อมมีแห้งเรียบร้อยแล้วก็ออกเดินทางต่อนะครับเนาะ นี่ละ มีเสียงหมาเห่านะครับไม่รู้ว่าเป็นหมาของชาวบ้านบ่ เดี๋ยวซูมเบิ่งกันครับตอนนี้ เสียงหมาเห่าครับ เดี๋ยวสิลองล้อมเบิ่งลองโอบล้อมเบิ่งว่าสิมี มีคนบ่ ครับเดี๋ยวโอบล้อมลองเบิ่งครับ เดี๋ยวสิลัดสิออกไปลัดทางพี่ครับ พวกไอ้ขึ้นไปทางข้างบนนี่ สิโอบไปจั่งซี้เดี๋ยวพวกผมสิไปฝั่งนี้ ครับ ไปเบิ่งนำกันครับ ค่อยๆครับเบิ่งนำกัน ครับหลังจากที่เราขึ้นไปตรวจเบิ่งแล้วนะครับก็บ่พ้อหยัง แต่ว่ามีเสียงหมาเห่าอยู่ในเขตอุทยานครับเลยพากัน โอบล้อมครับ เพื่อป้องกันการกระทำผิดกฎหมายครับ ขึ้นไปแล้วบ่มีหยังครับ แต่เว้นเบิ่งแล้วออกมากันไปแล้วครับ เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับ ฮ้อนแต่นายครับมื้อนี้ เหงื่อเปียกเบิด อากาศ แต่นายครับ เป็นไงบ้าง ฮ้อนนะครับ อากาศ
โอ้ ฮ้อนอีหลี
สุด <laughs> สุดๆเลยครับโอ้ เดี๋ยวพักกันสักมีแห้งกันหน่อยครับ อากาศตะนายเลยครับมื้อโอ้ ฮ้อนครับ เดี๋ยวสักมีแห้งกันหน่อยครับเดี๋ยวไทยเพิ่งต่อเรื่อยๆครับ อย่าเพึ่งเบื่อเด้อครับ ครับหลังจากที่ซ้อมมีแห้ง แห้งอยู่ปีแล้วครับเมียกันต่อ แดดตอนไหนครับมัน แดดไหม แต่มีปลามีสีเนี่ยสีแห้งดีครับ ไปครับไปน้ำกันเรื่อยๆ
ตัวไหนเรียกมา
ตอนนี้เขาก็หาหม่องตั้งแคมป์นะครับตอน เพราะว่าพอแรงน้ำแล้ว แล้วขอนใบซีขอนขอนแล้วครับ หาหม่องตั้งแคมป์กัน ครับเขาก็ได้ ทำเลแล้วนะครับอยู่ใกล้น้ำครับน้ำจะอยู่ประมาณเส้น เดี๋ยวเห็นอยู่บ่บุ ครับเดี๋ยวนี้ตั้งแคมป์กันกัน แล้วกางเปกางไฟชีกันครับ เดี๋ยวนี้ผมขออนุญาตกางเปกางไฟชีกันครับมันสิมืดก่อนสมือแห่งมืดเร็วตอนนี้สี่โมงขอนๆแล้วครับสี่ห้าโมงแล้วตั้งแคมป์ไปครับกัน ให้ภารกิจอย่างไรติดตามมึงต่อไปครับ ครับพี่น้องฮอนครับนี่แหละหลังจากที่เขากางเต็นท์กางเปเรียบร้อยแล้วครับผมก็นอนเต็นท์นี่แหละครับ พาฟื้นหอก็แล้วครับ ดังไฟหนึ่งเขาครับ พาฟื้นเปียกมายอดพี่น้องไม่ได้อาบน้ำนี่ฮ้อน นั่นสิไปอาบน้ำอาบน้องเห็ดน้ำอยู่น้ำกินเรียบร้อยแก้วก้อนพอแล้วครับมันจังสิบ่ฮ้อนเดี๋ยวติดตามมึงน้ำกันเรื่อยๆครับติดแต่ละมือของเขา
ครับแล้วนี่ก็เนาะ วิถีคนป่า ชาวดอย
ครับนี่เขาก็เห็นน้ำกินแล้วแล้วครับนี่ครับเมนูเขา ต้มปอดซีใหม่กันนะแซ่บบ่ ซีบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับ
ดูนะครับท่านบางคนนะครับ แซ่บครับแซ่บครับ อร่อยครับมื้อนี้ต้องกินกันอย่างนี้
ครับเนี่ยครับบรรยากาศหอมวง
มันต้องใจอี้
นะครับ หอมวง เพิ่นนี่คือว่าปากวุ้นนี่ <laughs> ยิ้มอย่างเดียว
อีกเมนูครับ อีกเมนูครับ ขาไก่ซุปเปอร์ครับ
ไป เกินทั้งตีนเลย
อันนี้ร้อนอยู่ครับ เดี๋ยวขอเป่าก่อน
<laughs> มาครับจังไหนก็มากินข้าวกินน้ำน้ำกันครับเนี่ยครับบรรยากาศเนาะมัน
ไก่ชูสามนิ้ว
ซูมือนี่มืดเร็วครับ
ไก่ชูสามนิ้ว
<laughs> นี่แหละครับ กับบรรยากาศเดิมๆครับ พี่น้องกินข้าวกินปลาเรียบร้อยแล้วกับวันนี้ก็ขึ้นเปนอนครับแต่มือเฮาแล้วมืออื่นก็ออกทำงานต่อลาดตระเวนต่อนะครับเนาะ ไปจังไหนมื้อนี้ก็ฝันดีครับ ครับก็สวัสดีตอน เช้าๆครับ ไปครับตื่นขึ้นมาเช้าวันใหม่เดี๋ยว ไปหาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำล้างหน้าล้างตา ทำกิจส่วนตัวของเจ้าของนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยออกทำงานต่อลาดตระเวนต่อครับพี่น้อง โอ้ ไปในติดตามนำกันครับ กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยเก็บสิ่งเก็บของเรียบร้อยครับไปดิออกเดินทางเหตุงานต่อครับอุ้ยอุ้ยแม่งยัง ครับไป ออกเดินทางต่อเรื่อยๆครับลาดตระเวนต่อคือเก่า ครับหลังจากที่ย่างมาก็ขอนมาสิบ่ายสามแล้วนะครับเนาะ ทีนี้ บางทีก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งครับแบบโทรศัพท์สิเบิด นะครับเดี๋ยวจังไหนก็ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ
กดซับให้กูด้วย
<laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อครับเมื่อยครับมื้อนี้ครับ เว้าก็สิบ่ออกเมื่อยแอะแหละมันขึ้นต่อกันเนาะ ได้บ่ค่อยได้มีเวลาพัก เอาจังไหนก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อครับฝากไว้ด้วยครับช่องของผมจะไปครับ